สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้เทคนิคการใช้งาน Microsoft Excel ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้เรามาเรียนรู้เทคนิคการใช้งานฟังก์ชันที่ชื่อว่า let ซึ่งอนุญาตให้เราสร้างเป็นตัวแปรภายในฟังก์ชัน แล้วก็ใช้งานตัวแปรนั้น ยกตัวอย่างเช่น สมมติผมมีข้อมูลอันนี้เป็น text นะครับ อย่างเช่น มีตัวสกุลเงินสัญลักษณ์ตัวบาทนะฮะ แล้วก็มีค่า หนึ่งจุดสี่ห้า แล้วตัว b สมมุติว่าอันนี้เป็นหลักที่เป็นพันล้าน billion หรือว่าบางตัวเป็น million แบบนี้นะครับ หรือบางตัวเป็น trillion หากผมต้องการแปลงข้อมูลพวกนี้ให้มาเป็นตัวเลขปกติเพื่อที่จะบวกได้ สมมุติว่าอันนี้เป็นงบประมาณของแต่ละส่วนต่างๆเนี่ย ผมจะต้องเขียนฟังก์ชันยังไงเพื่อที่จะทำการแปลง คือพูดง่ายๆ ถ้าตัวเลขนั้นมีตัว b ข้างหลังก็ให้คูณด้วย หนึ่งพัน ล้าน ถ้ามีตัว m ก็คูณด้วย หนึ่ง ล้าน ถ้าเป็นตัว t ก็คูณด้วย หนึ่ง ล้านล้าน แล้วก็ตัดตัวสัญลักษณ์ตัวบาทข้างหน้าตรงนี้ออกแบบนี้ แล้วให้แสดงแบบนี้มาดูหลักการก่อนละกันนะฮะ เดี๋ยวผมมาที่ชีตนี้ มาดูวิธีใช้ฟังก์ชันแบบเบื้องต้น let ตัวนี้เนี่ย ถ้าคนที่เขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์มานะครับ ก็จะรู้ว่า let เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้นำหน้าเป็นตัวบอกว่าเราจะเริ่มสร้างตัวแปรนะฮะ อย่างเช่นใน JavaScript อะไรเงี้ย อย่างเช่นผมบอกว่า let บอกว่าให้ตัวแปรชื่อว่า a มีค่าเป็น สิบ อ่ะพอผมได้แบบนี้ผมบอกว่าเอา a มาหาร สอง แบบนี้เดี๋ยวดูนะครับว่าเป็นยังไง มันจะได้เลข ห้า กลับมา คือในฟังก์ชันนี้อนุญาตให้เราสร้างตัวแปร คือพูดง่ายๆตัวแปร a มีค่าเท่ากับ สิบ แล้วพอเราเอา a หาร สอง ก็จะได้แบบนี้ หรือว่าเราจะสร้างตัวแปรมากกว่า หนึ่ง ตัวก็ได้ อย่างเช่น บอกว่า a เท่ากับ สิบ แล้วก็ b เท่ากับ สาม แบบนี้ แล้วให้ a บวก b เป็นคำตอบ ก็คือ pattern ของมันออกโทษที b เท่ากับ สาม แล้วลองเขียนแบบนี้ ก็คืออันนี้จะสร้างตัวแปรตัวที่ หนึ่ง คือ a มีค่าเท่ากับ สิบ ตัวแปรตัวที่ สอง b เท่ากับ สาม แล้วตัวสุดท้ายจะเป็นตัวผลลัพธ์ของตัวฟังก์ชัน let ตัวนี้นะครับ ว่าจะเอามาทำอะไร อย่างเช่นเอา a บวก b สมมุติ a บวก b แล้วก็บวกด้วยค่าอื่นด้วยก็ได้ a บวก b บวก หนึ่ง เดี๋ยวจะต้องได้ สิบสี่ ออกมา เป็นแบบนี้ อันนี้คือหลักการของมันแต่คราวนี้แล้วมันจะเอาไปประยุกต์ยังไง ทำไมเราต้องเขียนแบบนี้ให้มันยุ่งยาก ใช่ไหมครับอ่าลองมาดูตัวอย่างนี้แล้วกันนะฮะ ในตัวอย่างนี้นะครับ ถ้าเราจะแก้โจทย์พวกนี้นะครับ เราจะทำไงได้บ้างอ่าคราวนี้มาดูนะครับ ผมก็บอกว่า substitute นะครับ ฟังก์ชันที่ใช้ในการแทนที่ ผมก็ผ่านค่า text ก็คือตัวนี้ บี ห้า และใน บี ห้า นะครับ ตัว old text ตัวนี้ก็คือตัวสัญลักษณ์เงินบาทเนี่ย ถ้าเป็นแป้นพิมพ์ภาษาไทยก็จะเป็นตัวที่อยู่บนเลขเจ็ดนะ ผมก็บอกว่าแบบนี้ แล้วก็แทนที่ด้วยค่าว่างๆ มันก็คือการลบตัวสัญลักษณ์ตัวบาทออกใช่ไหมครับ แบบนี้ผมจะได้ หนึ่งจุดสี่ห้า แล้วคราวนี้ผม copy ลงมาคราวนี้ถัดมาผมว่าจะเขียนฟังก์ชัน ดึงตัวอักษรตัวสุดท้ายนะครับ ออกมาแล้วก็ตรวจสอบว่าถ้าเป็นตัว B ก็ให้มีค่าเท่ากับตัว หนึ่งพัน ล้านที่จะเอามาคูณกับตัวเลขนะฮะ ถ้าเป็นตัว M ก็ หนึ่ง ล้านเนี่ยคราวนี้ผมก็ใช้ฟังก์ชันชื่อว่า right ในนี้ pattern ง่ายก็คือตัวอักษรตัวสุดท้ายเนี่ย ผมก็บอกว่าอ่านตรงนี้เอาตัวสุดท้ายออกมาได้ไหมครับ ก็ได้ตัว B แบบนี้ อพอเราได้แบบนี้ขั้นถัดมาเราก็จะใช้ฟังก์ชันในการเช็คนะครับ ซึ่งเช็คได้หลายแบบว่าถ้าตัวนี้เป็น B จะให้ค่าเท่ากับ หนึ่งพัน ล้านเป็น M ให้เท่ากับ หนึ่ง ล้านเป็น T ให้เท่ากับ หนึ่ง ล้านล้านเนี่ย ถ้าใช้ Excel เวอร์ชันใหม่เราก็ใช้ตัว switch เลยนะฮะ switch ตัวนี้บอกว่าตัวนี้นะครับ ถ้าค่าของมันเป็น T ก็ให้เท่ากับ หนึ่ง ล้านล้านก็คือ หนึ่งแล้วศูนย์ สิบสอง ตัว เราพิมพ์ตัวย่อแบบนี้ได้นะครับ ตัว e สิบสองเนี่ยก็คือเพื่อให้เติมศูนย์เข้าไปอีกกี่ตัวนั่นเอง แล้วถ้าเป็นตัว B ก็ให้ค่าเป็น หนึ่งพัน ล้านก็คือ หนึ่ง ตามด้วยศูนย์อีก เก้า ตัว ถ้าเป็นตัว M ก็ให้เป็น หนึ่ง ล้านนะสมมุติว่าหน่วยตัวเลขในโจทย์ของเราคือมีแค่ สาม แบบนะครับ เป็น trillion billion แล้วก็ million เนี่ยดูนะครับ ผมเขียนงี้แล้วก็ copy ลงมานะครับ และอันนี้เดี๋ยวขอใส่คอมมาให้ดูง่ายๆ แล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องเอาทศนิยมเห็นไหมครับตัว B เนี่ย อันนี้คือ หนึ่งพัน ล้าน ตัว M หนึ่ง ล้าน แล้วก็ตัว T หนึ่ง ล้านล้าน พอเราได้แบบนี้มา เราก็จะบอกว่าเนี่ย เดี๋ยวตัวตรงนี้ที่เราเคยได้มานะครับ เราจะตัดตัวสุดท้ายออก แล้วเอาค่าที่ได้มาคูณกับที่อยู่ในคอลัมน์ G เราก็บอกว่าเอาตัวนี้นะครับ เราบอกว่าเอาตัวเลขนะครับ จากตำแหน่งซ้ายสุดของตัวนี้ มาโดยที่ไม่เอาตำแหน่งสุดท้าย เราก็บอกว่าเอาความยาวของตัวมันเองนะครับ ลบด้วยหนึ่งนะมาดูเห็นไหมครับ ผมจะได้แบบนี้ก๊อปลงมา ซึ่งคอลัมน์ H ตรงนี้จริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นตัวเลขนะครับ มันเป็นตัวอักษรที่แสดงเหมือนตัวเลข แต่ใน Excel เราสามารถทำงี้ได้นะครับ เราบอกว่าเอาตัวเนี้ยมาคูณกันได้นะเราก็จะได้ค่าเป็นแบบนี้ออกมานะครับ แล้วเราก็สามารถหาผลรวมก็เลือกคลุมไว้แบบนี้กด alternate เท่ากับได้อ่าเราก็ได้ออกมาแบบนี้ อันนี้คือขั้นตอนที่จะแสดงให้เห็นนะครับ แต่ถ้าเราจะเขียนเป็นสูตรสูตรเดียวนะครับ อย่างเช่นอันนี้เดี๋ยวผมขอมาอยู่ตรงนี้แล้วกันนะฮะ เราสามารถเขียนอย่างนี้ได้ เราบอกว่าเราตั้งตัวแปรนะครับ ตัวแปรตัวแรกสมมติตัวนี้คอลัมน์ F เดี๋ยวผมจะให้ชื่อว่า A แล้วกัน ที่จะทำออกมาแล้วก็มีค่าแบบนี้ และถัดมาตัวแปรชื่อว่า U จะเป็นการดึงค่าตัวอักษรตัวสุดท้ายออกมาแบบนี้ มาดูขั้นตอนเราก็บอกว่า let แล้วเราก็บอกว่าตัวแปร a ของเรานะครับ จะให้ทำงานก็คือตัว substitute เนี่ย substitute ค่าของ บี ห้า ตัวนี้ บี ห้า แล้วก็บอกว่าตัวบาทตัวนี้ให้แทนที่ด้วยแบบนี้ อันนี้คือตัวแปรตัวที่หนึ่งใช่ไหมครับ ดูขั้นตอนนะครับ แล้วผมก็บอกว่าอาถัดมาตั้งอีกตัวหนึ่งตัวแปร u นะครับ คอมมาให้เท่ากับ ตัวอักษรตัวสุดท้ายก็คือตัวที่เป็นบอกหน่วยของเงิน ตัวสุดท้ายนะอย่างเช่น อันนี้ตัว บี ห้า ตัว right ของ บี ห้า หนึ่ง ก็คือตัว b นั่นเองนะครับ อพอทำอย่างนี้ได้เสร็จปุ๊บ เราก็มาเขียนสูตรละสูตรของเราถัดมาก็เป็นตัว switch switch ตัวนี้จะอ้างถึงตัวแปร u ได้ละอ๋อจริงๆแล้ว right ตรงนี้ไม่ใช่ บี ห้า นะครับตัวที right ตรงนี้ต้องเป็น a นะฮะเพราะตัวแปร a ตัวนี้ก็คือ บี ห้า ที่ลบตัว หน่วยเงินคือบาทออกนะฮะเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้เนี่ยตัวแปรตัว u เนี่ยอ้างถึงตัวแปร a ในนี้ได้ แล้วเราค่อยมา switch พอเรามา switch นะครับ เราก็อ้างถึง ตัวแปร u ตรงนี้ ตัวแปร u ตรงนี้ว่าถ้าตัวแปร u ตรงนี้มีค่าเป็น t นะครับ ก็ให้เป็น หนึ่ง e สิบสอง แบบนี้ก็คือล้านล้านนั่นเอง แล้วถ้าเป็น b ก็ให้เป็น หนึ่ง e หก แล้วถ้าเป็น m ก็เป็นอ๋อโทษที b นี้ต้อง หนึ่ง e เก้า นะครับ แล้วถ้าเป็น m ค่อยเป็น หนึ่ง e หก แบบนี้ งั้นตรงนี้ตัว switch ก็จะส่งค่าว่าเป็น หน่วยเงินเป็นเท่าไหร่ พอเราได้แบบนี้มา ค่าที่ได้จาก switch ตรงนี้นะครับ เราก็มาคูณด้วย ตัว ค่าของ a ที่ไม่เอาตัวสุดท้ายนั่นเองนะครับ เราก็บอกว่าคูณด้วยตัว left ของ ตัวแปร a นะฮะ โดยที่ไม่เอาตัวสุดท้ายก็คือเอาความยาวของ a ลบด้วย หนึ่ง แล้วเราก็วงเล็บปิด เนี่ยอันนี้ก็คือการเขียนสูตรรวมๆกัน เดี๋ยวดูนะครับผลลัพธ์ผม enter ไป แล้วนี่เดี๋ยวขอใส่ ตัวคอมมาไปเลย ได้ดูง่ายๆ แล้วผมก็ copy ลงมานะครับ แล้วก็ตรงนี้ อ่าแล้วก็ตรงนี้ผมกดเลือกไว้ alternate เท่ากับขยายความกว้างเซลล์หน่อย เห็นไหมครับ ผมก็จะได้คำตอบตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยเท่ากัน งั้นถ้าสังเกตนะครับ ตัว let ตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถเขียนสูตรหลายอย่างได้สั้นขึ้น เพราะเราสามารถเก็บค่าชั่วคราวเนี่ย พวกนี้เก็บไว้ในตัวแปร a หรือว่าชื่อตัวแปรอะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่นค่านี้เห็นไหมครับ แล้วตัวแปร u เนี่ยก็มาใช้ตัวแปร a แบบนี้นะฮะ แล้วใน switch ก็มีการใช้ตัวแปร u แบบนี้เนี่ย คือถ้าเราไม่มีตัว let เราก็จะเขียนออกมายาวมาก อันนี้ก็คือเทคนิคการประยุกต์ใช้งานตัว let ที่อนุญาตให้เราสร้างตัวแปร ภายในฟังก์ชัน แล้วก็ให้ส่วนอื่นของฟังก์ชันเนี่ยเรียกใช้ตัวแปรนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับการที่เราต้องอ้างอิงค่าบางค่านะครับ หลายๆ ครั้งเนี่ยเราก็ตั้งเป็นตัวแปรไว้ ลองเอาเทคนิคการใช้งานฟังก์ชัน let ไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ